สวัสดีชาวเกมเมอร์นะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับวันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม
魔法は単なる武器としてしか捉えられないのが
Panilla Saga นะครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว
私のですね。
Idle RPG จากทีมต่อสู้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะเปิดโหลดบน store ไทยแล้วนะ
もし疲れたのであれば、
มีภาษาไทยด้วยนะครับ เล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็
少し休んだらどうでしょう。
Android นะครับ ลิงก์โหลดเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมเนาะ
大丈夫です。先はまだまだ長い。
ตัวเกมเนี่ยผมจะมีในส่วนของโค้ดมาให้ด้วยนะครับ
一緒に頑張って進みましょう。
แต่ว่าตัวโค้ดจะไม่สามารถเติมผ่านในตัวเกมได้นะครับ จะต้องเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์อีกรอบหนึ่งนะครับ ยังไงก็ผมจะเอาลิงก์ทุกอย่างเนี่ยไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ ลองกดเข้าไปดูนะสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกๆ สะดวกปลอดภัย แนะนำร้านเติมเกมจอนชาวไร่ มีเกมให้เติมมากมาย อาทิเช่นเกม Ragnarok Origin Summoner War Chronicle หรือว่าเกมเศรษฐี 2 และอีกหลากหลายเกมที่ร้านรับเติม เติมเร็ว เติมไว สะดวกปลอดภัย มีใบจดทะเบียนบริษัทแบบถูกกฎหมาย เติมแล้วไม่มี refund แน่นอน ต้องร้านเติมเกมจอนชาวไร่ครับ ทีนี้ในส่วนของหน้าเมนูหลักตรงนี้นะครับ
魔法の強さは
ก็จะสังเกตเห็นว่าตัวละครเนี่ยมันจะสามารถสลับสับเปลี่ยนได้เห็นไหมเมื่อกี้ที่มันสลับ
力とは関係ありません。その内に広がる世界の
全員が戦になれるわ。
นะครับเนี่ย เราสลับให้มันมายืนด้านหน้าได้แบบนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะภาพตัวละครตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบภาพสวยๆหน่อยนะครับ แต่พอเข้าไปต่อสู้มันจะเป็นแบบ
魔法の強さは
ตัวการ์ตูนการ์ตูนหน่อย
力とは関係ありません。
นะครับแล้วก็ตัวเกมนี้จะมาในแนวตั้ง
その内に広がる
นะครับแต่ยังดีที่ว่ามันมีภาษาไทยด้วย
世界の広さがです。
นะครับผมส่วนการปรับตั้งค่าอื่นๆนะครับ ก็ลองกดเข้ามาตรงด้านบนตรงนี้นะเนี่ยครับกดเข้ามาดูได้เลยนะครับ เปลี่ยนชื่อได้นะตอนแรกเนี่ย
もし疲れたのであれば、
มันจะเป็นชื่ออะไรไม่รู้นะครับ
少し休んだらどうでしょう。
แล้วต้องมากดเปลี่ยนตรงนี้นะครับผมแล้วก็
大丈夫です。先はまだまだ長い。
สามารถปรับตั้งค่าอื่นๆได้นะครับ
一緒に頑張って進みましょう。
นี่ตรงนี้เลย แต่ไม่มีในส่วนของกราฟิกนะ แต่เรื่องเสียงก็มาปรับเอานะครับ เราจะได้แบบไหนก็แล้วแต่เลยนะครับผม อันนี้จะเป็นแฟชั่นอะไรไม่รู้อะนะครับ แต่ยังไม่มีนะครับผม โอเคทีนี้ก็เดี๋ยวไปลองดูบรรยากาศการต่อสู้สักหน่อยละกัน
日々怠らずに鍛錬を重ねているからこそ、肝心な時に勝利できる。
นะครับ ก็กดเข้ามาที่ตรงผจญภัยตรงนี้นะครับ
私はいつもそう思って。
ปึ๊บนี่ พอเข้ามาตรงหน้านี้นะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่า ตัวละครเนี่ยจะเป็นในรูปแบบตัวการ์ตูนแบบนี้เห็นไหมครับแล้วก็มันจะทำการต่อสู้ของมันไปเรื่อยๆแหละนะครับผม ซึ่งอันนี้จะเป็นแบบฉบับของแนวไอดอลนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะกดรับของรางวัลนะครับ เนี่ยกดรับตรงนี้ได้เลย ตรงกล่องตรงนี้เห็นไหมแล้วกดเข้ามานะครับ มันก็จะมีบอกไว้นะครับว่า
作戦お疲れ様です。
ณตรงนี้คุณสู้ไปกี่นาทีแล้วนะครับ
みんなが待っていますよ。
แล้วก็มีของรางวัลที่หามาได้คืออะไรบ้างนะครับ ถ้าเกิดจะกดรับก็กดยืนยันไปได้เลยเนี่ยวันนี้ครับก็จะได้ของมานะครับ ไม่ว่าเราจะออฟไลน์หรือว่าออนไลน์ก็ได้มาเหมือนกันนะครับ ส่วนอันนี้นะครับสงครามฉับไวเนี่ยก็คือเป็นการเร่งความเร็วนะครับซึ่งมันจะมีให้เราเล่นอยู่ทั้งหมด
背中だけでも、こうして前方を見つめることができるのなら、
2ครั้งต่อวันนะครับ
私は十分幸せです。
ครั้งแรกเนี่ยจะฟรี ส่วนครั้งที่2เนี่ยจะต้องใช้ 50 เพชรด้วยกันนะครับ ต่อไปก็จะต้องรอ cooldown แล้วเห็นไหมนะครับประมาณนี้นะ โอเค ทีนี้ก็เดี๋ยวลองไปต่อสู้หน่อยละกันนะครับ โอเค กดเข้ามาตรงนี้ครับ ท้าทายด่าน เข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ ก่อนที่เราจะไปต่อสู้ เราจะสามารถจัดทีมก่อนได้นะครับ ว่าจะเอาตัวไหนเข้าตัวไหนออกเห็นไหมจัดทีมได้เลยนะครับผมประมาณนี้นะ
お姉さんは
ก็ผมจะเอาทีมเท่านี้เลยนะครับ
絶対に負けないんだから。
แล้วก็กดต่อสู้ไปเลยครับ ปั๊บนี่การต่อสู้ก็ไม่ได้ยุ่งยากครับมันจะมี auto นะครับก็คือ auto skill นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการเร่งความเร็วนะครับคูณ1คูณ2นะครับผมเนี่ยชิวๆไปเลยนะครับแล้วก็จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีตัวละครด้านล่างอยู่ทั้งหมด6ตัวใช่ไหม อันนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครที่เป็นตัวละครหลักของเรานะครับซึ่งมันจะมาช่วยใช้ skill ใส่กับศัตรูให้นะครับแต่มันจะไม่ได้ลงไปในทีมนะครับแค่นั้นเองเนี่ยต่อสู้เสร็จแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวสู้อีกสักรอบแล้วกันนี่มาจัดไปอุ๊ยอันนี้มันสู้ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะลองดูแล้วกันนะครับอันนี้น่าจะเป็นบอสหรือเปล่า จัดไปครับลองดูซิว่าจะไหวหรือเปล่า ถ้าไม่ไหวแล้วค่อยไปเปิดกาชาแล้วก็อัพตัวละครเพิ่มเติมครับผมดูแล้วไม่น่าจะไหวว่ะ เนี่ยเล่นความเร็วนะ cutscene เวลาแบบมันใช้ skill เนี่ยผมว่าสวยดีนะครับ นี่อันนี้ cutscene เห็นไหม เหลือตัวนี้ตัวสุดท้ายตลอดอะแต่ว่าไม่น่าไหวครับรอบนี้ เรียบร้อยจ้า โอเคนะครับ ไม่ผ่านนะครับก็ต้องไปอัปเกรดตัวละครมาใหม่อ่ะโอเคนะครับประมาณนี้เดี๋ยวเราจะกดเข้ามาที่แคมป์ก่อนแล้วกันนะครับทีนี้พอเรากลับมาที่แคมป์ใช่ไหมนะครับก็ในส่วนของตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะมีให้เรามาทำการแบบเนี่ยอัปเกรดนะครับไม่ว่าจะเป็นเทพศาสตราก็คือไอตัวละครหลักของเราไอตัวนี้นะครับเราอัพได้นะเนี่ยกดอัพตรงนี้นะครับทำให้มันเก่งขึ้นนะครับผมนี่ถ้าเรามีแต้มตรงนี้นะแล้วก็เทพศาสตราตรงนี้นะครับเนี่ยก็สามารถที่จะมาทำการอัพเพิ่มเติมนะครับก็ต้องอัพไปตามเลเวล
全員が戦になれるわけではありません。ただ平穏な日々を送りたい普通の人たちです。
นะครับส่วนตัวละครก็จะอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยเราสามารถมาอัปเกรดตัวละครต่างๆได้เลยนะครับแต่เดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะพาไปเปิดกาชาก่อน
私は生活手段の一員です。全員が戦になれるわけではありません。
นะครับกาชาจะอยู่อันนี้เลยเนี่ยครับตรงนี้นะ
ただ平穏な日々を。
เนี่ยมันจะพาเรามาเปิดกาชานะครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนผมรับของรางวัลก่อนดีกว่านะครับ
もし疲れたのであれば、少し休んだ
ซึ่งมันจะมีของมาแจกนะเยอะเลยนะครับเดี๋ยวมาดูอันนี้
大丈夫です。
นี่เนี่ยอันนี้ใช่ปะ
先はまだまだ長い。
นี่เลยครับภารกิจล่าค่าหัวนะครับลองกดเข้ามาดูนะมันจะมีแจกตั๋วด้วยนะครับนี่เห็นไหมแต่ผมกดรับไม่ได้วะหรือว่าต้องกดตรงนี้ก่อนโอเคกดรับไปก่อนตรงนี้นะครับอันนี้กดรับได้ น่าจะได้มาแล้วมั้งนะครับโอเคแล้วก็มันจะมีมาแจกอีกนะเดี๋ยวก่อนดูตรงไหนโบนัสหรือเปล่า อันนี้ไม่น่าใช่นะครับน่าจะใช่โบนัสนี่แหละมั้ง นี่ไงรับฟรีนะครับผมอันนี้คือมันจะมีตั๋วมาแจกครับเป็นตั๋วแบบว่าเอามาสุ่มกาชานะครับซึ่งแจกครบทั้งหมด100วันเลยนะครับคุณจะเปิดได้เป็นพันครั้งนะครับที่เขาบอกมาเห็นไหมแจก100วันนะครับแจกแบบยับยับทีเดียวนะฮะก็มาเดี๋ยวผมจะพาไปเปิดกาชาเลยแล้วกันนะครับกดเข้ามาที่โรงเหล้าเนาะมาเมืองหลักเสร็จปุ๊บมาโรงเหล้านะครับ นี่ตั๋วกาชาผมจะมีอยู่10ใบนะว่าผมไปกดรับของแล้วก็เปิดหมดแล้วนะครับอันนี้คือมาเปิดให้ดูเฉยๆนะครับมาโอเค10ครั้งดูซิว่าจะได้ตัวอะไรบ้างมาแล้วจ้ะ
っていうのはお酒はいつでも同じ。
ปึ๊บขอลุ้นหน่อยแล้วกัน นี่มีสาวสวยนะครับ มาแล้วอุ๊ยมีสีทองทอง อุ้ยยังไงสีทองทองมาด้วย อู้ SSR มาครับผมนี่สวยงาม แจ่มแมวเลย แล้วก็ระดับ SR ครับได้มา อ่ะ SR 2ตัว ว้าว ตัวนี้ครับ ที่ได้มานะระดับ SSR เนี่ยครับ น่าจะดีมั้งนะตัวนี้นะครับผมถ้าเกิดเราอยากจะสุ่มอีกนะครับแล้วก็ใช้เพชรสุ่มได้นะ 2,700 เพชรนะครับ แต่ว่าผมจะไม่สุ่มนะครับ ผมจะเก็บเพชรไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ภารกิจอันนี้ก็กดรับไปนะครับ ประมาณนี้นะ ทีนี้เรามาดูที่ตัวละครบ้างนะครับ กดกลับมาที่แคมป์นะโอเคแล้วก็มาที่ผู้กล้านะครับ
日々怠らずに鍛錬を重ねている
ตรงนี้เลย ตัวละครที่เราเปิดมาได้นะครับ จะอยู่ในนี้เห็นไหม ถ้าเกิดเราอยากจะอัปเกรดนะครับ ก็กดติ๊กเข้าไปที่ตัวละครนี่ แล้วก็สวมใส่ของนะครับ มีให้สวมก็สวมใส่ไป แล้วก็อัปเกรดไปเลยครับ นี่ครับผม
聖戦と呼ばれているものが
ถ้าเกิดเราอัปเกรดมาจนถึงเลเวล 10 เนี่ยนะครับ เราจะสามารถปลด limit ของตัวละครได้นะครับ ก็ปลดไปปุ๊บ พอปลด limit เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็จะมี skill เพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ปลด limit อัพเลเวลเพิ่มเติมได้นะครับ ตรงนี้เห็นไหม ปั๊บโอเค แล้วก็ไปต่อครับ นี่จัดไปครับให้ตัวละครไปเก่งๆ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยนะครับจะสามารถรับเพชรฟรีได้เห็นไหมครับ กับตัวละครที่เราได้มาใหม่นะครับ skill ก็เนี่ยมาดูได้นะ มันจะมี skill ปลดล็อกไปตามระดับเลเวลนะครับ ตามนี้เลย ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นกระเป๋าเราใช่ไหมกดเข้ามาดูนะครับ เนี่ยอันนี้เราสามารถมาทำการแบบอัญเชิญได้นะ เนี่ยสุ่มอัญเชิญตัวละครเข้ามานะครับเห็นไหมได้มาแล้วนะครับผมมันก็จะอยู่ในตรงผู้กล้าตรงนี้แหละนะครับ นี่แล้วก็มีคู่มือด้วย ตรงนี้ก็คือกดเข้ามาดูนั่นแหละนะครับ แล้วก็เนี่ยมาดูตรงผลงานนะครับ ตัวไหนที่เรายังไม่ได้รับใช่ป่ะรับเพชรอะส่วนตรงนี้แดนเทพนะครับ ก็จะเป็นแบบว่า ให้เรามาไต่หอคอยได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วนของอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น arena หรือว่าเนี่ยเห็นไหมที่มันยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับ ก็เล่นไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวมันจะปลดล็อกตามระดับเลเวลของเราเองนะครับ เนี่ยเขาบอกว่าอันนี้ผ่านด่าน2-28 จะสามารถมาทำการต่อสู้ arena ได้ แต่ว่าผมจะพามาที่ไอ้ที่มันปลดล็อกก่อนละกันนะครับ ก็คือการไต่หอคอยนะครับไต่หอคอยก็ยิ่งไต่สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะยิ่งแบบว่าได้ของรางวัลที่มันดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยกดท้าทายได้เลยนะ เห็นไหมฮะ เนี่ยผมผ่านแล้วนะครับ ผ่านด่านแล้วนะครับ ผมก็ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย อย่างนี้ครับผม ถ้ามันสู้ได้เนี่ยมันก็จะผ่านไปเรื่อยประมาณนี้ครับ ก็สะสมของรางวัลไป นะครับชิวๆไปเลยเห็นไหม อย่างง่ายนะครับทุกคนโอเค ประมาณนี้ แล้วก็ตรงเมืองหลักเนี่ยนะครับ จริงๆมันจะมีเมนูนี้เห็นไหมหอผู้กล้านะครับลองกดเข้ามาดูตรงหอผู้กล้านะครับนี่เลยอัพเลเวลได้นะนี่ครับอัพไป เรามีของอัพเลเวลก็อัพไปเลยครับนี่ให้มันเต็มแค่นี้นะครับทำให้แบบว่าเรามีพลังเพิ่มเติมขึ้นมานะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นตลาดมืดนะครับตรงตลาดมืดเนี่ยสามารถใช้เงินในเกมนะครับมาซื้อของได้แล้วก็ใช้เพชรที่เรามีนะครับมาซื้อได้เช่นเดียวกันนะครับผมในร้านค้าเนาะ แล้วก็มีอะไรล่ะด้านบนนะครับมีภารกิจเนาะกดเข้ามาดูนะครับเนี่ยก็กดรับของรางวัลจากภารกิจที่เราทำสำเร็จได้นะครับนี่เห็นไหมรับไปนะครับแล้วก็มีกล่องอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับให้เรามาเปิดด้วยนะครับเนี่ยโอ้โห รับไปดิ เยอะแยะเลยนะครับ คือผมชอบตรงที่อะไรรู้ป่ะ ตรงที่แบบว่าเขาแจกไอ้ตั๋วสุ่มนี่แหละนะครับ แจกทุกวันด้วยนะ แจกแบบยับๆเลยนะครับ โอเค รับเรียบร้อยนะครับผมประมาณนี้แหละ
日々を
ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วสำหรับเกมนี้นะตอนนี้นะครับ
重ねている
ยังไงใครที่สนใจก็ลองโหลดมาเล่นดูแล้วกันนะครับ
肝心な時に勝利。私は
ลิงก์โหลดก็จะอยู่ใต้คลิปนะครับ
いつもそう思っています。
ตรงนี้ก็ลองมาดูนะ มีแพ็คเติมครั้งแรกด้วยนะครับ นี่ถ้าเกิดเติมครั้งแรกก็จะได้ตรงนี้มาแล้วก็ของอื่นๆด้วยนะครับ ก็อย่าลืมมาดูแล้วกัน
私は性格師団の一員です。
นะส่วนอื่นๆนะครับล็อกอินรายวันโบนัสนะครับแพ็คเติมซ้ำ
性格師団の役目は
นะครับ ตรงนี้ก็จะมีขึ้นมาให้เราดูตลอดนะครับ
競技。
ซึ่งก็ค่อนข้างคุ้มนะสำหรับใครที่จะเติมนะครับโอเค
もし疲れたのであれば
คลิปนี้เท่านี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าผิดพลาดตรงไหนเนี่ยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยกันละกัน
少し休んだらどうでしょう。大丈夫です。先はまだまだ
นะครับก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
一緒に頑張って進みましょう。
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะ ไปแล้วครับ สวัสดีทุกคนครับ